เราอะอยากเรียนพยาบาลใช่ไหม เรารู้ไหมว่าปณิธานของที่เนี่ยมันคืออะไร
ไม่รู้เลยค่ะ
ก็คือบ่มเพาะจิตวิญญาณ สร้างสรรค์พยาบาลเพื่อเพื่อนมนุษย์
อลังการมากแล้วเรียนพยาบาลเรียนยากมากไหมคะแล้วพี่ๆเนี่ยต้องเรียนอะไรกันบ้าง
ถ้าอยากรู้เนี่ย เดี๋ยวพี่พาไปดูเลยดีกว่า
ได้ค่ะ ในแต่ละชั้นปีเนี่ยพี่ๆเรียนอะไรกันบ้างอะคะ
ช่วงชั้นปีที่1เนี่ยเราก็จะเรียนเป็นพวกเลคเชอร์พื้นฐานตามที่หลักสูตรของมหาวิทยาลัยเขากำหนดให้ พอขึ้นชั้นปีที่2ก็จะเริ่มก้าวสู่ปฏิบัติอะไรที่มันเกี่ยวกับวิชาชีพเรามากขึ้น อย่างเช่นการปฏิบัติพื้นฐานที่เราจะช่วยในชีวิตประจำวันของคนไข้ วัดความดันโลหิตเป็น วัดชีพจรเป็น ดูอัตราการหายใจ ให้น้ำเกลือเจาะเลือด อะไรประมาณนี้ แล้วพอปี3ปี4เราก็จะเข้ามาฝึกที่พญาไทที่เนี่ยวิชาการเรียนมันก็จะซับซ้อนมากขึ้น
แล้วชุดเนี่ยค่ะเราจะได้ใส่ชุดแบบเนี้ยในปีไหนอะคะ
พอหลังจากที่เราฝึกกับหุ่นเสร็จ เรียนหัตถการพื้นฐานเสร็จสอบกับอาจารย์ผ่านแล้ว จะมีพิธีรับหมวกก็จะได้ใส่ชุดนี้ในการฝึกกับคนไข้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนปีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันจะมีปี2ปี3ปี4ที่ได้ใส่ชุดแบบนี้ก็เนี่ยมันจะมีเข็มชั้นปีตรงนี้ อย่างของพี่เลข4ก็คือพี่อยู่ปี4
พี่คะแล้วอย่างพยาบาลเนี่ยมีแยกเป็นสาขาไหมอะ
เรามีสาขาทั้งหมด6สาขาหลักๆ ก็อย่างแรกก็คือพื้นฐานที่พี่เล่าให้ฟังไปปี3เนี่ยเราก็จะเจอสาขาเด็ก สาขาผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีไทยต่อไปก็จะเป็นมารดาทารกก็คือคนท้องนั่นแหละ ตอนปี3เราก็จะแค่แบบช่วยคลอด แต่พอมาปี4เราก็จะได้ทำคลอดเอง หมดมารดาทารกก็จะเป็นลงชุมชน ไปเจอคนไข้ที่อยู่ตามชุมชน ไม่ใช่สถานที่ของเราแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็คือจิตเวช คนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางจิต มา อันนี้ก็จะเป็นสาขาวิชาการพยาบาลเด็ก เราก็จะดูตั้งแต่เด็กทารกจนกระทั่งถึงเด็กน้องลองจริง
น้องร้อง
อยากดูอย่างอื่นอีกไหมนี่น้องหายใจได้ เห็นอกกระเพื่อมไหม
โอ้ย
นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของเด็กจำลองมาเหมือนของเด็กจริงๆเลย อันนี้ก็ที่ใช้บนวอร์ด คือหลังจากที่พยาบาลเรามาดูเนี่ยเราก็จะต้องฝึกกับหุ่นก่อนที่จะไปเจอกับคนไข้จริงอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่ strict มากๆ ถ้าถามถึงเด็กทารกเด็กเล็กเนี่ยที่เจอบ่อยๆเลยนะ คือภาวะชักเห็นไหมปากน้องเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว แล้วก็ถ้าเราที่เป็นพยาบาลก็จะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไง สถานการณ์นี้อาจารย์เขาก็จะให้เราคิด อันนี้ก็คือของเด็กคร่าวๆอ่ะร้องแข่งกับพี่ <laughs> ยังสนใจลูกสนใจ อันนี้ก็จะเป็นเด็กที่โตขึ้นมานิดนึง ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีความผิดปกตินอกเหนือจากภายนอก เราอะที่เป็นพยาบาลเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องประเมินดูว่าเขาเกิดอะไรขึ้น อย่างออกซิเจนเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับระบบหายใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราควรจะฟังปอดเขาดูสักหน่อยเนาะ ใส่ยังไงคะ
ใส่ยังไงคะ
หันด้านงอออกจากตัว yeah ใช่แล้ว ใส่เลย ได้ยินเสียงไหม เป็นเสียงเหมือนกับเสียงวีดวีดเนาะ มันคือเสียงการตีบของหลอดลม หลังจากที่เราโทรไปแจ้งกับแพทย์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้เราเนี่ย สมมุติว่าให้ช่วยคนไข้โดยการให้ยาเพื่อขยายหลอดลม ซึ่งการให้ยาคนไข้ก็เป็นหน้าที่ของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะมาพ่นยาให้น้องเขากัน สถานการณ์ที่เราเอามาจำลองในห้องแลบนี้ก็จะเป็นของที่เราจะเจอจริงบนวอร์ดทั้งหมดเลย แท้งก็แท้งจริง เห็นไหม ออกก็ออกจริง สายก็สายจริง นี่ก็หูฟังจริง ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับของเด็กก็จะมีสถานการณ์ขึ้นให้ว่าคนไข้เราจะเป็นยังไง ความดันเป็นยังไง ชีพจรเป็นยังไง ตอนที่เราสอบเนี่ยเราอยู่นี่ แล้วก็จะมีอาจารย์คอยดูอยู่ในห้องกระจก
เวลาสอบอย่างเงี้ยค่ะใช้หุ่นเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องมีแบบเจาะกันเองไหม
ทุกครั้งการสอบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ่น เราจะไม่มีการไปสอบกับคนจริง แต่ว่ามันจะมีครั้งหนึ่งที่เป็นเราสอบฉีดยา พี่สอบฉีดยา สอบฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ เป็นฉีดน้ำเกลือเข้าแขนเพื่อน ซึ่งแขนเพื่อนก็จะเป็นชั้นกล้ามเนื้อ ซึ่งแบบอาจารย์เข้มมาก ก็คือเขาจะไม่ปล่อยให้เข็มเข้าใกล้ตัวเราเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ถูกต้อง
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้างคะที่ต้องไปแบบเจาะคนจริงๆอ่ะกลัวเขาเจ็บไหม
โอ้โห ตื่นเต้นที่สุดในโลกนี้ก็คือ <laughs> ตื่นเต้นมากๆ เอาแล้ว เอาแล้ว เข็ม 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 เข็มเข้าแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เวลาเลือดออกแล้วก็เลือดมาแล้ว เลือดมาแล้ว มันตื่นเต้นมาก แต่พอหลังๆ พอเราได้ทำบ่อยๆขึ้น โดยที่มีอาจารย์คอยควบคุม เราก็มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ห้องแลบของเราเนี่ยก็คือพยาบาลวิชาชีพมาจาก ICU มาช่วยในการดูแลสถานการณ์ให้กับเราให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้น
การทำงานในห้องเนี้ยค่ะพี่บอยต้องคอยควบคุมต้องคอยทำอะไรบ้าง
ก่อนอื่นนะเราก็ต้องรู้ว่าสถานการณ์ที่เราจะเรียนเนี่ยคือเรื่องอะไร ซึ่งทางอาจารย์เนี่ยก็ได้เขียนให้แล้ว เราจะรันสถานการณ์แบบไหนตั้งแต่ต้นจนจบ นอกจากนี้เราก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งสามารถที่จะซูมเข้าไปดูว่านักศึกษาทำหัตถการอะไรบ้าง ถูกต้องหรือว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างพี่เนี่ยเวลาปฏิบัติเนี่ยเคยเจอสถานการณ์ที่มันแปลกๆหรือว่าโหดร้ายอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆมันก็เป็นสถานการณ์ปกตินี่แหละ แต่ว่าบางทีอาจารย์เขาจะใส่ญาติคนไข้มาให้เราด้วย ซึ่งก็จะเป็นแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์กำลังตกใจกับเด็กปากม่วงอยู่ ก็จะมีญาติเข้ามา ลูกฉันเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบ่งทีมกัน เพราะว่านอกจากเราจะต้องดูคนไข้แล้ว เราก็จะต้องดูญาติเขาด้วย เขาจะให้เราฝึกสุดยอด ญาติเล่นเหมือนมาก ตอนนี้เราก็มาถึงห้องที่ทันสมัยอย่างเลิศของเรา ก็คือห้องทำคลอดนั่นเอง ห้องคุณแม่ห้องสูเนาะเดี๋ยวเราจะต้องประเมินคุณแม่ เพราะตอนนี้ลูกเขายังไม่ออกมา อันนี้สมมุติว่ามันเป็นโซนปราศจากเชื้อ เราจะสัมผัสมันไม่ได้นะ อันนี้สมมุติว่าเขานอนรออยู่ในห้องรับปกติ พี่ก็จะขอเปิดผ้าเพื่อประเมินการหดรัดตัวของมดลูก เราซึ่งเป็นพยาบาลเนี่ยก็ต้องคอยประเมิน ดูว่าแม่คลอดได้ไหม ดูว่าลูกสุขภาพดีอยู่หรือเปล่า หลักๆ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็จะลึกกว่านี้
พี่คะแล้วอย่างพยาบาลเนี่ยเป็นคนทำคลอดเองเลยเหรอ
พอเวลาเราเรียนจบปริญญาตรี เราจะได้ทั้งพยาบาลแล้วก็ผดุงครรภ์ซึ่งเราจะสามารถทำคลอดในคนไข้ที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนได้
ตอนที่พี่ทำคลอดครั้งแรกค่ะพี่รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห จัดว่าทำอะไรไม่ถูกเลย อาจารย์แทบจะช่วยพี่เกือบทุกอย่างเลยคือตื่นเต้นมาก
ค่ะ ใช่
ใช่ มันเป็นการเกิดชีวิตหนึ่งครั้งแรก
คนจริงๆ เสียใช่
เคสแรกพี่คือจำขึ้นใจเลย เป็นเด็กผู้ชาย
อืม
แต่พอหลังๆแล้วก็จะเริ่มทำได้คล่องมากขึ้น รู้ว่าที่เนี่ยพวกค่าเทอมอะไรเงี้ยมันก็ไม่แพงนะ แล้วก็แบบสวัสดิการดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมรถรับส่งไปส่งตามวิทยาเขตตามแหล่งออกฝึก หรือว่าส่งไปอนุสาวรีย์จุดสำคัญสำคัญ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหอพักที่นี่อยู่ฟรีไม่ไกลจากตึกคณะเพราะว่าเนี่ยเราเดินมาจากตึกคณะใช่ไหม
พี่คะแล้วที่หอเนี้ยต้องอยู่ตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งเลยหรือเปล่าคะ
ตอนปี 1 ปี 2อ่ะเราจะอยู่หอพักที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ปี 2 คณะเราก็จะมีหอพักจัดไว้ให้ข้างๆตึกเลย
นี่ก็สะดวกในการเดินทางเลยใช่ไหม่
ใช
บังคับต้องอยู่ทุกคนไหม
ไม่แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะเลือกอยู่กันเพราะว่ามันสะดวกเนี่ยลงมาปุ๊บก็เดินขึ้นตึกขึ้นวอร์ดเลยมันสะดวกใช่
สบายเลย
แล้วก็อันนี้เป็นห้องกิจกรรมของเรา มันก็จะมีที่ให้เด็กเข้ามาทำกิจกรรมทำ case study อ่านหนังสือทำกรณีศึกษาอะไรอย่างเงี้ยช่วงสอบนี้ก็คือเต็มจัดว่าเต็ม
อืม
แล้วก็เนี่ยมีหอพักแยกโซนผู้ชายผู้หญิง เดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปดูหอพักเนาะ
ได้ค่ะ โอ
เรามาดูห้องกัน้ดีกว่า ก็จะอยู่กัน 4 คนเป็นเตียง 2 ชั้น มีตู้ให้ทุกคน มีโต๊ะทำงานส่วนตัว
แล้วผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกันหรือเปล่าคะ
เหมือนก็อยู่กันแบบนี้หมดเลย
อืม
แล้วก็จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมข้างนอก
แล้วเรื่อง roommate อะค่ะเราสามารถเลือกเองได้ไหม
เลือกเองได้
ที่นี่เนี่ยมีเวลาเข้าออกแล้วก็เรื่องความปลอดภัยนี่ยังไงบ้าง
ด้วยความที่ว่าเราต้องขึ้นเวรด้วยขึ้นฝึกเป็นเวลาเนาะมันก็จะเปิดตั้งแต่ตี 5ถึงเที่ยงคืน แล้วก็จะมีระบบสแกนนิ้วอย่างที่พี่ทำเข้ามาเมื่อกี้
อืม
แล้วก็จะมีป้าแม่บ้านคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ดีเลยคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
ใช่เรื่องความปลอดภัยก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเลย นอกจากเรื่องที่พักแล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องอาหาร ก็ที่นี่จะมีอาหารเอาไว้สำหรับนักศึกษาพยาบาลรามาชั้นปี 3 ปี 4 3 มื้อ อิ่ม
อิ่มเลย
ฟรี สบาย อยู่ยังไปดูไหม
หิวแล้วไปค่ะ
ไป
ในการเรียนพยาบาลเนี่ยพี่ว่ามันต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะจบแล้วเนี่ยต้องใช้ทุนเหมือนแพทย์ไหมคะแล้วก็กี่ปีในการเรียนพยาบาลเนี่ยเราต้องเก่งวิชาไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ